ผมลองมานั่งเลื่อนร้านค้าใน Warzone ดูครับ ผมเจอ skin skin หนึ่งที่เขาเขียนไว้เลยว่า นิยมที่สุดก็คือ skin นี้ครับ แพ็ควิถีกระสุน แนวรบสายฟ้าฟาด skin Operator ซุดคลื่นไฟฟ้า ที่เรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรน่าจัดครับ เห็นว่ามันฮิตที่สุดขอจัดหน่อยละกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นทั้ง mobile และก็ใน พี ซี skin นี้ได้เป็น skin ที่หลายๆคนอยากได้ครับ ผมก็อยากได้เช่นกันวันนี้จัดหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับ จัดหนักจัดเต็มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับสำหรับ skin นี้ครับคลื่นไฟฟ้านะครับเป็น skin ที่สวยมากๆ จริงๆมันมาแต่ภาคสองแล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อ ตอนนี้ก็อยากจัดหน่อยครับผม skin ตัวละครครับ นี่เลยฮะซุสครับโอ้โหโคตรเท่เลยแล้วแบบไฟฟ้านี่คือรอบตัวเลยนะ แล้วก็มี reactive ด้วยนะครับ เพิ่มปริมาณของเอฟเฟกต์ภาพกับการนับการสังหารก็คือยิ่งฆ่าเอฟเฟกต์ยิ่งออก ปืนครับ เอ็ม สิบสาม บี มโยเนีย เฮ้ย จะเป็นชื่อค้อนว่าชื่อค้อนทอป่ะโยเนีย เอ้ยโอ้ที่แบบเล่นกับค้อนทอเลยนะ เออ เราเป็นซุส เอ้ย แต่มันโยเนียเป็นค้อนทอป่ะวะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นปืนนะครับในส่วน เอ็ม สิบสาม บี นะครับจากภาคสองนะครับ มีเอฟเฟกต์ในการฆ่าด้วยฮะ ยิงแล้วเป็นแบบสายฟ้าลงมาฟาดฟันตายเลยฮะโอ้ยอันนี้เท่อยู่ ศพหายกลายเป็นซากเลยฮะ ปืน sniper rifle ครับ Victus เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เสียงเรียกแห่งสายฟ้าครับผม โอ้โห นี่ก็สวยเช่นกัน เป็น sniper นะ เอฟเฟกต์เหมือนกันไหมยิงแล้วแบบตัวแตกกลายเป็นสายฟ้าเหมือนกันฮะ แล้วก็มีในส่วนของรถนะฮะ รถ เอ ที วี ครับ หมูสายฟ้า <laughs> หมูสายฟ้าด้วยนะฮะ แล้วก็มีสายฟ้าครามครับ โอ้นี่ก็เป็นในส่วนเครื่องรางอาวุธฮะ จู่โจมสายฟ้าฟาดหน้ารอโหลดครับ รวมไปถึงเหรียญตาครับ เบรกเกอร์วงจร ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอก skin เนี่ยสวยจริง แล้วก็มีท่าปิดฉากด้วยนะ อาศัยแรงโน้มถ่วง เฮ้ย น่าสนใจดี วันนี้เรามาจัดหน่อยแล้วกันครับทุกคน เรียบร้อยครับ จัดมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปืนกันหน่อยว่ามันจะเทพขนาดไหนครับผม ผมชอบเอฟเฟกต์จริงโคตรเท่เลย จะเป็น เอ็ม สิบสาม บี นะครับ กับ Victus เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับผมชอบชื่อว่ะโยเนียว่ะ นี่ครับผมโยเนียฮะ อ่าโหกระสุนสีฟ้าด้วยว่ะ โคตรเท่เลยครับ ไหนยิงหน่อย อ่าตะเลงเลเซอร์ด้วย โอ้โห มีเอฟเฟกต์ฆ่าได้ เห็นไหมครับ ปืน ปืนเริ่ม ปืนเริ่มมีสายฟ้าแล้วฮะ เอาละฮะ สายฟ้าเริ่มมา อ๋อ ยิ่งฆ่าได้สายฟ้าเริ่มมาใช่ไหม นี่ยิ่งช็อตฮะ ยิ่งช็อตฮะ ดูดิ วู้โคตรเท่เลยฮะ ดูดิ ดูสายฟ้าดิ อย่างสุดเนี่ยแต่ถ้าเราแบบยังไม่มีก็จะมีสายฟ้าขึ้นนะฮะ snipe ฮะ ยิงยิงครับสายฟ้ายิงมาโหเล็งเป็นสีฟ้าด้วยนะฮะ ว้า โคตรเท่เลย ดูเอฟเฟกต์ฮะโคตรสวยเลยฮะแต่เราเอาแบบเดิมๆไปลองเล่นในเกมหน่อยแล้วกันนะฮะซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้แต่งแหละแต่ลองเล่นแบบเดิมๆก่อนเนาะแต่ผมลองมาดูดีแล้วท่าปิดฉากน่าจะเป็นท่าที่ของตัวละครแล้วมั้งครับอืม คิดว่าใช่นะเออน่าเป็นท่าของตัวละครครับไม่น่าจะมีท่าของ skin นี้ครับไม่เป็นไรครับเน้นสวยไว้ก่อนฮะ <laughs> ดูเอฟเฟกต์สิครับอย่างสุดนึกว่าธอร์เทพเจ้าสายฟ้า มาครับผมเกมแรกครับ กับ skin สุดสึ สุดสึ โอเคมีปืนหรือเปล่า ว่าไงพี่ชายโอ้ my god กี่ตัวเนี่ยสองตัว โอ้มีคนมาสวยครับเพื่อน มีคนนะดิครับมาเลยเพื่อนกระสุนหมด เรียบร้อย สวยงามผมเหมือนเห็นเอฟเฟกต์ที่มือตัวเองแล้วปะเมื่อกี้เราฆ่าได้ใช่ไหมโอ้ โอเคโอเค เพื่อนแอร์ไซด์ลงว่ะ โดนปะ โดนโดนโดนมีคนล้มฮะ ขึ้นไปช่วยหน่อยแล้วกันนะเพื่อน มีคนโดนนี่ โดนอีกหนึ่งสวยเพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบอืม very good มีคนลงมาอีก โอเคสวยครับอืมเก็บอีกหนึ่ง มาครับเก็บปืนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเรามี snipe ด้วยนะก็น่าจะเล่นลำบากในระดับหนึ่งแหละต้องระวังตัวนิดนึงครับเพราะว่าเรามีปืนกระบอกเดียวแถมสามสิบนัดด้วยนะ <laughs> น้อยจัด ไปครับก็มาช่วยเพื่อนหน่อย ได้อยู่ก่อกับแตก เพื่อนเราตามฮะ เอา ตาย สวยครับ reload อืม ขอทีตัวเพื่อนขอทีตัว <laughs> กระสุนน้อย เพื่อนเราใส่ครับเพื่อนเราใส่เรายิงก่อนล้มอืมตายอีกตัว สวยอยู่ครับ น่าจะมีอีกตัวนะ มีเสียงอยู่ โอ้ใจเย็นเพื่อน ต้องค่อยๆเทรดกันไป เนี่ยเริ่มมีเอฟเฟกต์แล้วสายฟ้าเริ่มขึ้นแล้วฮะ โอ้แต่ลำบากอยู่ดิ ไปก่อนดีกว่าฮะ โอ้ย ข้างบนนี้ก็มีคน ล้มหนึ่ง โอเคสวย คือปืนสู้ได้อยู่แหละแต่กระสุนมันน้อยไปหน่อยฮะ อ้าวมีคนลงมาเฉยอ้าวได้ตัวเดียวอือหือ โอเคปืนหนึ่งกระบอกเนี่ยสู้ได้นะฮะแต่ควรจะเพิ่มกระสุนเยอะกว่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปแต่งเกมหน้าเนาะ <laughs> โอเคปืนมันดีปืนแต่งมาดีอยู่ แล้วเรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวเราแต่งปืนมาเกมหน้าน่าจะดีขึ้นครับ <laughs> อย่างแรกเลยครับ magazine ฮะต้องหกสิบเท่านั้นครับไม่งั้นไม่ไหวเอามาแทนในสองเลเซอร์แล้วกันเนาะ เพราะเราไม่ได้ hip fire อยู่ละจริงๆแต่งมาแค่นี้น่าจะพอนะสำหรับผมผมคิดว่าอย่างอื่นโอเคหมดแล้วครับส่วน sniper สำหรับผมไม่ค่อยมีอะไรน่าแต่งเท่าไหร่ครับเพราะว่า เล่น <laughs> Resurgence นี่จะได้ใช้ก็ยากครับ มาแล้วผมอย่างเท่เลยแต่ตอนนี้มีไฟฟ้าก็ถือว่าโอเค skin ไม่เด่นดีถือว่าโอกาสรอดสูงอยู่ <laughs> แต่อย่าฆ่าเยอะนะเดี๋ยวเด่นเปลี่ยน feeling มาเล่นด่านอื่นบ้างแล้วกันเนาะมาเล่นวอนเดลกันบ้างครับคิดถึงไม่เล่นนานเหมือนกันด่านนี้ มีคนอยู่ข้างบน โอ้หลายตัวเขาด้วยดิเพื่อน ทำอะไรเพื่อน โอเคได้ตัวหนึ่ง มีอีกปะ โอ้เพื่อนใจเย็น โอเคซูไปหนึ่งที มีตัวอยู่หมดอีกปะมีน่าจะมีอีกนะ กระสุนจะหมดยัง เติมได้เติมได้ มีคนโดดมาใกล้ๆ โอเคล้มไป มีไมค์เหรอ เออโอ้โห มาเก็บ loadout ครับ โอเคหกสิบนัดแล้วกับ sniper น่าจะดีขึ้นนะ มีคนอีก เออยิงไม่ทันเพื่อนเมื่อกี้เราชุบเพื่อนพอดีเลย ขอโทษทีนะ มีคนโดดมาใกล้ๆด้วยฮะ ก่อแตกด้วยอ๋อกล้องมันซูมได้นี่หว่า โอเค ก่อแตก ก่อแตกอีกหนึ่ง ซ้ายบนยิงมาบนนู้นน่ะยิงมาฮะ ก่อแตกไป ไม่น่าโผล่ ก่อแตกอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ไม่เข้าหัวหรือเปล่านะแต่เพื่อนเราวิ่งไปบวกมันอะ เพื่อนเราขึ้นไปสู้อะทุกคน Go to high ground ข้างหน้ามีคนเพื่อนมีคนโดนไปหนึ่งที โผล่ป่ะ ไม่โผล่ปาเบิดนะ reload ไม่ล้มด้วย สวยครับ น่าจะตรงนี้ได้แล้วล่ะ มีคนขึ้นมาปะ โอเคล้มพอดีโทษทีเพื่อน <laughs> นู้นก็มีคนนะ ก่อแตกไปหนึ่ง กระสุนช้าอยู่อะ <laughs> โดนมาอีกหนึ่งเน้นยิงโดนฮะไม่เน้นยิงดาวฮะ โอ้ยเพื่อนแต่เพื่อนเราดาวอะ
You're good.
ช่วยเพื่อนยิงสวย
Enemy right here.
มีตัวไม่ถึงครับ โดนไปหนึ่งไม่ล้มด้วยดิ มาไหมเพื่อนนั่นแหละตกไปตายปืนเราเริ่มมีพลังสายฟ้าออกนะทุกคน มีคนลงมาเหรอเพื่อน โอเคยิงไม่ได้ฮะ โอ้ location เราได้เปรียบมากตรงนู้นมีคนด้วยนะ ก่อแตกฮะ <laughs> ยิงขนาดนี้ได้แค่ก่อแตกเหรอ ล้มปะไม่ล้มด้วย เออฆ่าให้ตายครับเนี่ยครับไฟฟ้าเริ่มมาครับพอฆ่าได้ แล้ววงบีบวงสุดท้ายครับ เข้านู่นโอ้โหเราได้โคตรได้เปรียบเลยฮะ ขอแค่เขาไม่ขึ้นมา เขาไม่ขึ้นมาเราก็เรื่อยๆ ตรงนี้ ตรงนี้รอดอยู่นี่ รอดปะ รอดอยู่รอดอยู่ผมอยู่ในในวงอยู่ โดนปะ เปิดแอร์ไตไม่โดน โอ้ ต้องโดดลงไปอ่ะ ต้องโดดลงไปต้องโดดลงไป โอ้โห แปลว่าเขาดักเราแล้วครับต้องโดดลงมา <laughs> เรียบร้อยดับสามครับ ชิวๆอย่างน้อย snipe ก็ได้ยิงครับถือว่าดีอยู่ฮะแม้ว่าจะยิงไม่ตายก็ตาม <laughs> ยิงโคตรยากเลยครับ snipe เรายิงไปทั้งหมดหกตัวนะครับ damage สี่พันสามก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะ snipe ทั้งนั้นอ่ะสี่พันสามเนี่ยไปเล่น Plunder ดีกว่าทุกคน มาครับผม ลุย Plunder ดีกว่าครับ น่าจะได้ใช้บ้างละปืนอ่ะ <laughs> อืมอัดหัวไปเพื่อน ผมว่ามีคนยิงมาช่วยครับเมื่อกี้ <laughs> ว่าไงพี่ชาย ตายก่อน โอเค ไปยิงได้อยู่ระยะนี้ อ๋อสวยเพื่อนเราเอง โยนไปก่อนหนึ่งที cluster mine หนึ่ง cluster mine ข้างล่างมีคน เพื่อนได้เปล่า อ่า my god เอาแล้วติด โอเค สวยครับ ตอนนี้เล็งเริ่มสายฟ้าเริ่มมานะฮะ อ่าฮ่าฮ่าเริ่มมีสายฟ้าแล้วครับ นัดเดียวโอ้โหสวยอยู่ เกือบไปแล้วโอเค อ่ะ reload ก่อนเพื่อนไม่รีบไม่รีบ อืมสวยๆฮะ ว่าไงพี่ชายโอ้โหเอาปืนเอาของมาตีกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ my god มาจากไหนนะพี่ชาย กำลัง ไม่ได้มองคนเมื่อกี้กำลังเหม่ออยู่แต่ยิงได้อยู่ฮะเมื่อกี้ปืนเราสู้ได้ฮะ แต่ว่าข้างล่างเยอะมากเลยเนี่ย จังหวะ จังหวะกำลังไอ้นี่พอดีแต่ฆ่าได้อยู่ เมื่อกี้คือโดดมาส่งเงินพอดีฮะ โอ้โหปืนชาร์จปืนชาร์จแล้วมีเสียงปืนชาร์จแล้ว ดูดูปืนนี่ฮะนี่ฮะ มีไฟฟ้าขึ้นแล้วฮะอ่าฮะมันต้องแบบนี้ใช่ไหม โคตรเท่เลยอ่ะดูดิ ว้า แต่คนอยู่ไหนดีกว่าตอนนี้ ดูดูดูสายฟ้าขึ้นที่ปืนนะ เริ่มช็อตเริ่มช็อตแล้วตัวละครเราช็อตปะวะ <laughs> ดูดูไม่ออก เอ้า โอ้ย โอ้โชคดีนะผมไต่ขึ้นข้างบนพอดีไม่งั้นผมตายแล้วฮะ <laughs> หน้าอาวุธตีตีอยู่เมื่อกี้ อืมยิงไปหนึ่งนัดล้มอยู่แล้วล่ะเพื่อนอืมสวยอยู่ ได้ได้ได้อืมผมยิงให้ผมยิงให้เพื่อน นุ่นคน อืมล้มอีกหนึ่ง ไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อนเราฮะ ช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยมันเอามันโอ้โหมาตีเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนกับตาย มีอีก สวยอยู่เพื่อน โอ้โหสายฟ้านี่คือขึ้นไม่หยุดแล้วตอนนี้ ไปเพื่อนเราชุบเพื่อนได้อยู่ คนลงมาข้างหน้าเพื่อน อืมลงมาทำไมล่ะลงมาทำไมล่ะผมหามุมยิงอยู่เมื่อกี้ น่าจะฆ่าตัวตายแหละผมว่า finish หน่อยไหม อืออือเฮ้ยเนี่ยตัวเรามีสายฟ้าแล้วอ่าโอเคโอเค ต้องฆ่าเยอะๆนะฮะต้องฆ่าเยอะๆเฮ้ยข้างล่าง ซ้ายเล่งมาอีก เออลงมาอย่างเงี้ยยิงง่ายอยู่สวัสดีครับ โอเคมีไหมอีกเหรอ นัดเดียวเพื่อน เออเอาให้หมดยิงกี่ตัวเนี่ย เดือดจัดเดือดจัดเอามันอยู่ในบ้านดิเพื่อน โอ้โห ได้ตัวหนึ่ง อือหือ ศัตรูเยอะจัดกระสุนจะหมดแล้วด้วย เพื่อนไม่รอด แต่ผมยิงล้มว่ะเพื่อนเท่าที ได้อีกหนึ่งสวย โหศัตรูโคตรเยอะ กระสุนหมดแล้วอ่ะ ไม่เอาเออ หมดแล้วจริงฮะกระสุนหมดแล้วจริง มีคนลงมาอีก <laughs> ลงกันไปเลยเพื่อน <laughs> ไม่มีของแล้ว กระสุนหมดแล้ว มีคนยิงมาข้างบนมีคนอีกโอ้โหคือตอนนี้ ไม่มีกระสุนจะสู้เฮ้ยรีพอดี รีเอากล่องไหนรีวะกล่องบนแน่เลย ผมมีกระสุนแค่นี้อะเพื่อนหมดแล้ว เออหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณครับไม่มีกระสุนแล้วเพื่อนใช้โดรนแล้วกันนะบอมโดรนจัดการมาหน่อยเร็ว ไม่มีอะไรจะสู้แล้วครับตอนนี้หมดทุกอย่าง อ่าหมดทุกอย่างแล้วจริงๆฮะอยู่ข้างในกันเหรอเพื่อน สวัสดีครับ อ่าได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเค ลงมาช่วยเพื่อน โอ้ my god ไม่มีแล้วเนาะ สุดมาแล้ว ลงไปหนึ่งนัด หนึ่งตัว หนึ่งตัวเออเอาดิเพื่อนขวาเล็งมา อ่า แต่เพื่อนชุบเราอะขอบคุณครับ thank you น่าโดยตัวไอตัวดาบอีกแล้วไอตัวดาบมาไล่อีกแล้วมาไล่เพื่อนเราอีกแล้ว อืมสวย ไม่โดน มีคนวิ่งอยู่ข้างบนครับเรานี่ก็สายฟ้าเต็มหมดเลย อือหือเกือบล้มมาดิ นัดเดียวอือหือไม่เป็นไรฮะ เรียกว่าโดนจนได้ฮะ <laughs> location เราไม่ดีฮะ มีคนเล็งมาว่ะ โอ้ก่อแตกดิครับลงมาอย่างนี้ เพื่อนโดนลูกซองยิงมั้น่ะ มี sniper เล็งมาด้วยน่ะ อด จังหวะโดดออกไปพอดีแล้วเรียบร้อยฮะ เกมแรกครับสิบแปด kill ถือว่าดูเดือดอยู่ครับไปลุยสักเกมหนึ่งมา กำลังมันกำลังมัน มาผมลุยกันต่อในแมตช์ที่สองครับกับ Plunder ครับ ของเดิมของเดิมของเราต้องเก็บฮะ เก็บเพื่ออะไรครับจะได้แบบถึงเวลาจะได้แบบสแกนเนี่ย ยู เอ วี ครับ ยิงก่อนข้างบนมีอีกเปล่า โอเคเพื่อน นั่นแหละฮะ เพื่อนเราขับรถพามาหาศัตรูครับ จัดไปเลยเพื่อนนั่นแหละฮะ อืมสวยครับ คารานี้เอฟเฟกต์ขึ้นเต็มๆแล้วสวยอยู่สวยอยู่ โอเค ขับกันเป็นเรือเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> ไปเลยเพื่อนเออนั่นแหละฮะโอ้โหโคตรเท่เลยเฮ้ยตรงนู้นมีศัตรูด้วยนะ โอ้โหเลเซอร์นี่ อยู่ข้างบนนี้แน่นอนแหละสภาพเย้ย ยิงก่อนนะ ล้มมาหนึ่งแล้ว ซ้ายเล็งมา นอนก่อน มีตัวโดนด้วยวะ อยู่ในบ้านนี่แหละ reload เออ มีคนโดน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  เออยิงทะลุเนี่ยทะลุตะแกรงมาดิเพื่อน <laughs> มีคนลงมาอีก สวยอยู่ คนขึ้นมาขอบคุณครับโอเค กำลังมองข้างล่างอยู่ โดนไปหนึ่งนัด เออโดนแค่นี้แหละ มีคนขึ้นมาป่ะเพื่อน สวยครับ ขึ้นมาอย่างนี้คือไงก็ตายอ่ะจริงๆ โดนไปหนึ่งนัดฮะเรียบร้อย โอเค อืมสวยครับ หนึ่งร้อยเมตรยิงได้นี่คือแบบ มันชาร์จไฟนะมันชาร์จไฟ อืมหนึ่งนัดไป อืมไม่โดน กระสุนมันช้านะกระสุนกระบอกนี้ช้าอยู่โหไหนเพื่อน เออไงล่ะ เออ มีอีกปะ ถ้ามีอีกก็ลำบากก็ใส่กรอบไม่ทัน อยู่ข้างในเนี่ยแหละฮะ เออสวย อือหือเศร้าเลย พี่ชาย ขอยิงหน่อยดิโอเค เนี่ยถ้าไม่มีแบบไฟฟ้าก็จะไม่มีอะไรขึ้นนะต่อยหัวอ้าว เออเอาเอา เออนี่ไงนี่ไง อืมกระทืบหัวกระบาลไปฮะ อย่ามาบอกอย่ามานะบอกอย่ามา โอเคผมประมาณนี้แล้วกันครับก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปนะก็ทั้ง snipe ทั้งปืนบอกว่าเล่นดีเล่นได้หมดแหละแต่แค่ว่า snipe ก็ก็เล่นยากนิดนึงเพราะไม่ใช่ snipe meta ด้วยเนาะแต่ถามว่าปืนกลเล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่นะครับเอาโอเคนี่มาแล้วกันนะครับ skin สวยมากนะครับเป็น skin ที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากจัดกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับทุกคน สวัสดีครับ